บุ๋มปนัดดาไม่ทนฟาดเพื่อนหนุ่มกะลาหลังแซะเมียหลวงให้อาหารไม่เต็มที่ ยังคงเป็นประเด็น Talk of the Town ต่อเนื่องเมื่อหนุ่มกะลานักร้องดังได้ออกมาไลฟ์สดยุติความสัมพันธ์ ยี่สิบเจ็ด ปี ภรรยาจูนเพ็ญชุลี โดยยอมรับแยกกันอยู่กับครอบครัวมา สอง ปี และจะเคลียร์เรื่องหย่าภายในสิ้นเดือนนี้ และล่าสุดตัวแม่ของวงการอย่างบุ๋มปนัดดาทนไม่ไหวฟาดเดือด หลังเห็นข่าวเพื่อนหนุ่มกะลาพาดพิงเมียหลวงจูนเพ็ญชุลี ว่าให้อาหารกับผัวไม่เต็มที่จนต้องออกไปกินอาหารนอกบ้านงานนี้บุ๋มปนัดดาได้เข้ามาโพสต์ระบุข้อความว่า สืบเนื่องจากข่าวนักร้องดัง แล้วเห็นคอมเมนต์ของเพื่อนพี่นักร้องเขา ตากะป่วยนะคะ นอกใจกันยังไงก็ผิด ถ้าไม่อิ่มก็ต้องคุยกันตรงๆ ว่าจะแก้ปัญหากันยังไง แต่ไม่ใช่ไปนอกใจแล้วให้คนอื่นมาเยาะเย้ยแบบนี้ คนที่เม้นเคยลองถามเมียที่บ้านไหม ว่ามีความสุขหรือเปล่า ลูกภูมิใจไหมที่มีพ่อแบบนี้ ฝากไว้ให้คิดอีกทั้งงานนี้นักแสดงดังอย่างเชียร์ที่คำพรได้เข้ามาคอมเมนต์ทันทีว่า ถ้ากินไม่อิ่มมองเรื่องกินเป็นใหญ่กว่าความรัก ความเป็นครอบครัว ไม่ต้องแต่งงานมีครอบครัวค่ะ